ไปต่อราศี
อ่า อ๋ออืม
มิถุนนะคราวที่แล้วเนี่ยราศีมิถุนบอกโอ้ยทายให้น้อยเหลือเกิน
อ่า
นะวันครั้งนี้ก็น้อยเหมือนเดิมหรือเปล่า <laughs> นะฮะ
เอ้ยวัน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 นี้ไอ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 ้ต้นหอมมันชงชาอร่อยนะ
เหรอ
เออคือต้นหอมเนี่ยเป็นชาวพม่า
ก็เลยชงชาได้ดี
เออพม่าก็บอกแกแล้วก็แกเนี่ยเป็นคนที่ทำงานที่ดูแลผมนะเขาดูแลผมเรื่องเกี่ยวกับการอาหารการกิน
ฮะ ครับ
แล้วก็ดูแลเรื่องออฟฟิศทั้งหมดเลยเป็นชาวพม่าแล้วก็ทำงานดีมากนะครับทำงานดีมาก
อืม ผมมาตอนหลังมาเนี่ยโหคุณก็ได้กินอาหารทุกครั้งเลยนะ
อ่าอ่านะครับอันนี้ดีมากนะครับ
อ่า พอทุกทีผมจัดรายการสมัยก่อนนี่คุณบอกหิว
ครับทีเนี้ย เราก็เลยวางแผน
<laughs> ว่า
ให้แกฟังเนี่ยเรื่องดวงทุกๆวัน
ครับ
แล้วก็ให้เอ่อให้แกเนี่ยสีกับพี่ตุ๊กตา
สอนสอน
สอนสอนดวง
สอนดวงเลย
เพื่อจะให้แกเนี่ยเป็นหมอ
อ๋อ
แล้วจะให้แกจัดรายการทำไมว่าก็แกเนี่ยจะได้เป็นผู้นำพม่า
อ๋อไปบอกแนวทางการดำเนินชีวิตของคนพม่าที่อยู่ในเมืองไทย
ของพม่า อยู่ในเมืองไทย
อ่า
แล้วคุณคิดว่าพม่าอยู่เมืองไทยเป็นกี่ล้านอ่ะ
เยอะมาก
มีหลายล้านนะ
อ่า
เพราะนั้นเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะ เป็นดาวเด่นเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็น
เป็นดาว YouTube
อ่าเป็นดาว YouTube
อ่าเป็นยูทูบเบอร์
อ่ายูทูบเบอร์ได้เลยได้แต่เนี่ยคอยดูนะคอยดูผลงาน
อ่า ครับ
คนชื่อต้นหอมให้ดี
นี่
นี่คอยดูให้ดีนะฮะ
นะเราปลุกเราเนี่ยเห็นใครมีแววนะเราก็สร้างทุกคน
และส่งเสริมและส่งเสริม
เราส่งเสริมทุกคน
อ่าส่งเสริมก่อนอ่า
นะส่วนใครจะทำได้ต่อไปหรือไม่
เรื่องเขา
อันนั้นเรื่องของเขาแต่เรามีหน้าที่เปิดโอกาสไม่ปิดโอกาสใคร
อ่าเรื่องเขา ให้ทุกคน
ให้ทุกคน
นะครับไอ้นี้นะ
นะใครอยากได้โอกาสดีๆก็มาที่นี่ได้
มาเลยมาสมัครได้เลย
มาได้เลยมาได้เลย
มาได้เลยนะครับ
อาจารย์ช่วงนี้น้ำท่วมเยอะ
อ่า
นะถ้าเกิด คนราศีพฤษภที่ประสบเหตุน้ำท่วมนะ
ครับ เราเนี่ยไม่เราไม่
เรา
ไม่ใช่ว่าเราไม่ปัญญาไปซื้อข้าวอาหารเหรออาจารย์บอย
เออ
มันคนถนัดคนละอย่าง
เราถนัดคนละแบบนะเพราะว่าเราทำข้าวกล่องไม่เป็นด้วยแหละ
อ่าอ่า อ่าเขากล่องไม่เป็น
อ่าดังนั้นก็ เราก็ช่วยได้ในสิ่งที่เราช่วยได้ก็เราก็อยากให้เอาหลวงพ่อโสธรไป
อ่า อ่า อ่า
เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ
อ่า
นะก็ติดต่อมาที่มะปรางได้
นะครับ แจกฟรีได้ไม่เป็นไรแจกฟรีได้เลยไม่มีปัญหานะครับ
แจกฟรีได้เลยแจกฟรี อันนี้สำหรับคนที่ประสบเหตุน้ำท่วมนะติดเราแจกฟรีเลย
อ่าอ่าแจกฟรีได้แจกฟรีได้นะครับอันนี้อ่า
ได้ครับอ่าติดต่อเข้ามาเลยนะฮะครับ
ครับ
อ้าว ไปราศีเดี๋ยวเราอ่านนิดนึงก่อน พฤษภขาดอย่างเดียวไม่มีโชคค่ะอาจารย์ มีไหม
ราศีพฤษภเนี่ยคุณบอกถ้าไม่มีโชคเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
เนาะเพราะราหูเป็นลาภอยู่ตรงนี้นะ
อ่าอ่า นะมันเป็นไปไม่ได้เพราะอะไรเพราะดาวบัตรทับลาภ
อืม
เอาอย่างนี้แล้วกันคุณอะไรนะ คุณอะไร
คุณ ยุพิน
อ่ะคุณยุพิน ไม่จริงหรอก
อืม
ทำไม เพราะคุณกำลังจะได้โชค
อ่า
อ่าเดี๋ยวผมแจกคุณเลยนะเนี่ยอาจารย์บอยแจกเลยเอาเหรียญอันไหนแจกคุณยุพินไปเลยเห็นไหม
อ่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
เอา เอาโชคก็ต้องเป็นทองสิเนี่ย
เอาเป็นทองโอเคโอเคเออเอาเอาเนี่ยเนี่ยอ่า
อ๋อเป็นทองเลยเนี่ย นะเป็นเหรียญทองทิพย์ของอาจารย์บุญเอาโล่ใหญ่ไป
อ่า อ่า อ่าล้อใหญ่
อ่ามาปางโล่โล่ใหญ่อ๋อผู้หญิงนี่ใช่ไหม
เนี่ย อ่า
คุณยุพินนี่ชื่อผู้หญิงแน่เอาเป็นทรงนี้ดีกว่าสามเหลี่ยม
อ่าสามเหลี่ยมอ่าอ่า
นะทรงสามเหลี่ยมนี่นะ
อ่า ให้เขาดูดิให้เขาดู เนี่ย คุณยุพินเนี่ยคุณบอกคุณไม่มีโชคไม่จริงหรอก
นะ นะ
เนี่ยคุณได้โชคแล้วนี่ไง
เนี่ยแล้วรุ่นนี้นะเราใส่เลขห้าเจ็ดไว้ข้างบนด้วยนะ
อ่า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 
การเปลี่ยนแปลงที่ดีต้องเกิดกับคุณ
อ่า
อ่า
นี่ติดต่อมาปางได้เลย
ติดต่อมาปางนะฮะ
อ่าทีเนี้ย การที่คุณได้โชคแบบเนี้ยที่คุณบอกราศีพฤษภอ่ะ ไอ้ได้โชคแบบเนี้ยได้แบบ ชิว
อ่าซึ่งคุณต้องได้มากกว่านี้อยู่แล้ว
ๆถูกต้องเนี่ยเดี๋ยววันที่เท่าไหร่
เพราะ วันที่วันที่ยี่สิบเก้า
เวลาเนี่ย
ก่อนยี่สิบเก้าเดือนวันที่สี่
อ่า เนี่ย
โชคลาภเลยนะเนี่ยอ่า
อืมนะมันไม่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 ได้มันต้องเอาเด่นๆเลยที่ต้องได้แน่ๆอาจารย์บอก
เอาถ้าได้แน่ๆก็ยี่สิบเก้า
ปลายเดือนแล้วคุณต้องได้คุณต้องได้โชคแน่นอน
อ่า
ไม่ได้ใช้ครับถ้าไม่ได้เป็นไปไม่ได้ก็เลิก
กลับมาอีกองค์หนึ่ง
แล้วก็แล้วก็เลิกดูหมอตลอดชีวิต
อ่าเพราะว่าคุณต้องผูกดวงผิดแน่ๆ
นะ อ่านะอ่าเนี่ยเนี่ย
อ่าคุณต้องผูกดวงผิดแน่ๆนะฮะ
อ่า ถ้าไม่ได้นี่นะเลิกดูหมอตลอดชีวิตเลยนะอ่าเอางี้ดีกว่า
นี่อีกคนหนึ่งแล้วแคทแคท พฤหัสเอ่อราศีพฤษภค่ะไม่มีโชคลาภเสียแต่เงิน
อ่า อ่า
หาเงินยาก
อ่า
ค่ะเมื่อไหร่จะดีคะ
ต้องถามว่าไอ้สิ่งที่คุณพูดนะเมื่อไหร่
อ๋อ
ทีนี้อย่างกรณีอังคารเนี่ยยกเข้ามาเนี่ยมันเป็นไปได้มันมันเป็นไปได้
เป็นไปได้ตอนที่อังคารมานี่
ตอนที่อังคารมาเนี่ยมันเป็นไปได้เพราะอะไรก็อย่างที่บอกอังคารเนี่ย
ครับ
มาจากเรือนวินาศ
ครับแล้วมาพบการเงิน
แล้วก็มาอยู่เรือนพบกันแล้วตีกองพระเสาร์เนี่ยอย่างเนี้ยเป็นไปได้
ช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยคุณหาเงินยากแหละอ่า
อ่านะครับ อ่าอ่า แล้วก็อย่างหนึ่ง ดาวการเงินของเขาเนี่ย
ครับ
ดาวพุธ
ครับ
ที่ผ่านมามัน พักดับ
เสิร์ชดับ
เสิร์ฟดับอะไรต่างเนี่ยมันก็เลยมีปัญหาทางการเงินไง
ครับ
นะฮะ เพราะนั้นนี่
แต่เดือนตุลาไม่เหมือนนะเดือนตุลาหนังคนละม้วนนะอ่า
อ่า อ่าจะดักเดือนตุลาต้องดีนะครับเป็นช่วงดี
ครับ เดือนตุลาต้องดี
นะฮะ
อ้าวหลังนั้นเราไปราศีมิถุนได้แล้วครับอาจารย์
ครับ
อ่า
ราศีเมถุนเนี่ยเป็นสัญลักษณ์คือคนคู่
ครับ
สองอารมณ์สองใจหรือบางทีหัวใจสองดวงเนี่ย
อยู่ในคนเดียวกันอ๋อเรื่องไม่ค่อยได้นะ
อ่าและทำนองนี้นะครับ อ่านะครับ
ฮะ
ก็เลยทำให้เจ้าตาเนี่ยคนราศีเนี่ยเกิดความลังเล
อ๋อเป็นคนลังเลนะ
เป็นคนลังเลเป็นคนที่ไม่ค่อยแน่นอน
ครับ
นะครับ แล้วก็
ก็ทำแบบทาทาไงอยากเก็บเอาไว้ทั้งสองคน
อ่า เอาโอเคนะอ่า ทีเนี้ยที่บ้านเนี่ยมี
อ้าว
กรมการปกครองเนี่ยมาติดคำว่าอุบาทอยู่ที่หน้าบ้าน
แม่
นะครับ เพราะฉะนั้นนี่อะไรก็ตามในบ้าน
ครับ
มีแต่เรื่องอะไรมีแต่เรื่องวุ่นวาย
เรื่องปวดหัวนะ
อ่านะครับเรื่องวุ่นวายเรื่องปวดหัว วันที่อังคารเนี่ยเข้ามาเล็ง
อังคารเข้ามาทับ
ไอ้เข้าเข้ามาเข้าเข้าบ้าน
ครับครับ
อ่า ตั้งแต่วันที่
ยี่สิบหกสิงหาคม
ตั้งแต่โยกสิงหาคมเห็นไหมว่าอังคารเข้าบ้านคุณเลยทำให้คุณเนี่ยหัวร้อน
ครับ
ใจร้อน ใจด่วนมหานครอยากทำอะไรให้เสร็จไวๆ
อ่า ปากก็ไม่เคยดีด้วยอ่า
อ่านะ
พร้อมอะไรเขาเรียกพร้อมบวก
อ่าพร้อมบวกทำนองอ่าช่วยพร้อมบวกเลยทำนองนั้น
อ่าเป็นช่วงพร้อมบวก ครับ
แล้วก็ที่บ้านอ่ะที่ที่หน้าบ้านมีพระเกศมะเร็งอีก
ครับ
นะมันก็จะมีกรรมเก่าๆอะไรสักอย่างที่ว่า อ่าตามคุณอยู่ในทำนองก็ได้
ครับ
นะครับอันนี้ แล้วก็ จะมีสภาวะอย่างนี้ไปจนถึงวันที่ยี่สิบ
ยี่สิบตุลา
ตุลาคม
ครับ
เวลาเลยยี่สิบตุลาคมปุ๊บที่บ้านคุณน่ะไม่มีพระอังคารอยู่แล้ว
โล่งแล้ว
มันเลยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเบาสบาย
อ๋อ
นะครับรู้สึกอ่า
อะไรดาวเล็งก็ไม่มีนะ
อ่าไม่มีแล้วทำให้ที่บ้านคุณรู้สึกว่าดีขึ้น
ไม่มีเลยโล่งเลย ครับ
นะครับที่บ้านรู้สึกดีขึ้นแต่ตัวเองเนี่ยไม่ได้อยู่ที่บ้าน
ครับ
มาอยู่ที่เรือน ราศีการเป็นเกษตร
ครับ
คุณเนี่ย จะต้องระมัดระวังวันที่สอง
เอาวันที่ยี่สิบห้าเลยยี่สิบห้ากันยายนเลย
อ่า อ่า
ยี่สิบห้ากันยายนจนถึงวันที่
หก
หกตุลาคมเสิร์ชดับ
อ่า ดาวพุธตัวเนี้ย
แล้ววันที่เจ็ดดับตัวเอง
อ่าดาวพุธตัวเนี้ย เดินเร็ว แล้วก็ดับด้วยถูกต้องไหมเสร็จแล้วดับ
ดับด้วยครับเสิร์ชแล้วดับ
มันหมายถึงเรื่องอะไรหมายมันมันหมายถึงว่า หนึ่งสองสามสี่ การขับรถขับลาขับเรือ
ครับ
ต้องระวังเป็นพิเศษ
อืม
เพราะรถมันเร็ว
ครับ
เบรกมันขาด
รถก็เร็วเบรกก็ขาดไฟหน้าก็ไม่ติด
เบรกก็ขาด ไฟหน้าไม่ติดเพราะมันดับด้วย
ครับ ครับ
เลยทำให้ตามีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
จากอะไรได้จากยานพาหนะ
จากยานพาหนะเพราะอยู่ในภพพันธุ
บรรทุนี่นะครับอันนี้ต้องระมัดระวังแล้วก็อันนั้นคืออะไรอันนั้นคือ
ครับ ตัวเอง
อ่าตัวเองแล้วก็ที่สำคัญน่ะตัวเองต้องอะไรอย่างหนึ่งการพูด
การพูดการจา
การใช้สื่อภาษากระดาษ paper นี่นะ พูดไปสองไพ่เบี้ยนิ่งเสียตัวมึงทอง
อ๋อ
สมควรที่เจ้าชะตาจะเป็นช่วงเวลาที่เจ้าตา
ปิดวาจา
ปิดวาจาถูกต้อง
แต่ปิดไหวเหรอ
อ่ะ
ราหูมะเร็ง
อ่า คือราหูมะเร็งเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วราหูเนี่ยเจอพระพุทธงูแพ้เชือกกล้วยเนี่ยครับก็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 
ครับ ก็พูดไม่ออก
อ่านะก็
<laughs> เถียงไม่ทัน
อ่า นะมันทำให้เจ้าชะตาเกิดความโลภมากกว่า
อืม
นะครับเกิดความโลภมากกว่านะครับ ทีเนี้ย โดยเฉพาะวันที่สอง
โดยเฉพาะวันที่สอง
เนี่ย วันที่สองเนี่ยมันอยู่ในช่วงยี่สิบห้า
หลาย option เลยทั้งเสิร์ชดับ
อ่าถ้าเกิดดับแล้วก็ดับด้วย
ทั้งทั้งดับด้วย
วันที่สองเนี่ยเป็นวันที่สำคัญมากเจ้าชะตา
ครับ
เป็นวันที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณทั้งชีวิตก็ได้
อืม
เปลี่ยนไปในทางอะไร
ไม่ดี
ทางไม่ดีนะครับอันนี้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นวันที่ต้องทำอะไร
อยู่บ้านเฉยๆดีกว่า
อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน
และปิดวาจาด้วย
อ่าปิดวาจา
ครับ
วิธีการทำยังไงต่ออาจารย์อาจารย์อาจารย์บอย
ไม่รู้จะทำยังไงต้องเอาหลวงพ่อโสธรนะ
ด้านเดียวกับผมกำลังพูดว่าเอาโสภหลวงพ่อสุด
เพราะว่าคิดวิธีการอื่นไม่ได้นะต้องมีพระศักดิ์สิทธิ์
อ่า อ่า
ไว้คุ้มครอง
อ่านะครับ
นะครับแล้วเราก็เชื่อว่าพระของเราศักดิ์สิทธิ์
อ่า
เพราะเราเข้าพิธีตั้งห้าวาระ
ถูกต้อง
นะครับนะแล้วเจตนาในการสร้างก็มีไว้เพื่อให้กับแฟนคลับของเรานี่แหละ
อ่า อ่า
นะเอาไว้ใช้ตอนที่ดาวเป็นแบบนี้แหละ
อ่า
นะดังนั้นคนที่เกิดราศีมิถุนนะครับ มีตังค์เท่าไหร่ก็เช่าเท่านั้น
อ่า
นะนะมีตังค์เท่าไหร่เอาเท่านั้นรายการ
อ่า คุณมาปางได้
คุยมาปางเลยนะรายการเราช่วยทุกอย่างเพื่อให้คุณมีพระไปติดตัวไว้
อ่า อ่า อ่า
นะอ่า
คุยได้ทางนั้น
คุยได้หมดคุยได้หมดเพราะว่า
บอกมาปางเลย
เพราะเราทำพระขึ้นมาเพื่อเรื่องนี้
เพราะเรื่องนี้โอเค
นะไม่ใช่ทำมาเพื่อขาย
อ่า
นะเราทำมาเพื่อช่วยคนแต่ว่า
อ่า
ถ้าใครมีกำลังก็ช่วยเรา
อ่านี่
อ่าผัดกันช่วย
ขาการช่วยนะครับนี่แต่โดยเฉพาะวันที่สอง
นะผัดกันช่วย วันที่สอง
จะต้องระมัดระวังให้อย่างมาก
ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ก่อนถึงวันที่สองเนี่ยมีเวลาหลายวัน
อ่า
ก่อนถึงวันที่ยี่สิบห้าก็ยังมีเวลาหลายวัน
ครับ
รีบติดต่อพรุ่งนี้เลย
มาปางจ๋าพี่มีเงินเท่านี้นะสามร้อย
มา อ่า สามร้อยเอาไป
เอาไปนะครับอันนี้นะ
มีร้อยหนึ่งก็เอาไป
ได้ได้หมดนะครับ
นะมีห้าสิบบาทก็เอาไป
ได้นะครับ
ได้หมดนะฮะครับ
วันที่เท่าไหร่
วันที่ วันที่เอ
สิบ่สาม
อสิบสาม
อ่า
วันที่สิบ
วันที่สิบ
วันที่สิบเนี่ยดาวพุธเริ่มดีขึ้น
ดาวดาวราศีเกิดดาวเกิดเนี่ยเดินเข้าพบปุตตะ
ครับ
เดินเข้าบ้านคู่ธาตุ
อ่า
เอาแล้ว ทีนี้ล่ะครับไอ้ที่ว่าไม่ดีเนี่ย
ครับ อ่า
มันก็จะเปลี่ยนเป็นเรื่องดีๆทางนั้น
อ๋อ
นี่นะ
ก็ยังไงรีบเช่าหลวงพ่อโสธรไปก่อนแล้วดีขึ้นเลย
อ่าได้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 อาจจะดีทีเนี้ยถ้าเขาเช่าก่อนเนี่ยเราจะได้อานิสงส์นะทำไมรู้ไหม
อ่า ฮะ
อาจารย์บอยผมเนี่ยเคยดูดวงเนี่ย
ครับ
เคยดูดวงผู้ใหญ่เคยดูดวงอ่าคนที่ว่าแย่มาสามปีสี่ปีเนี่ยนะ
ครับ
เขาก็มาหาเราสามสี่ปี
เออ
แล้วเราบอกด้วย
อืมไว้ทำอย่างนี้
ว่าทำอย่างนี้แล้ววันที่นี้จะดีเชื่อไหมถ้าเราบอกว่าวันที่หนึ่งตุลาแล้วจะดวงดีมากเลย
ครับ
เพราะดาวเขาย้าย
ฮะ
คุณเชื่อไหม วันที่ยี่สิบกว่าน่ะ เขาไปเจอหลวงพ่อคนหนึ่งแล้วไปเจอไปไว้ไปไหว้ไปไหว้ไปไหว้อะไรสักอย่างอะนะ กะอันนั้นกับอันได้อันนี้ส่งดีไปเลยเพราะอะไรเขามาถึงวันที่หนึ่งดวงเขาเนี่ยมาแจ็คพอตแตกแต่ไอ้ที่สามปีผ่านมาเนี่ย
อืม ไม่มีดีเลย
ไม่มีไม่ได้คุณเลยแต่ว่าเขาไปว่าไอ้นั่นทีเดียว
อ่า ไหว้ในวันที่เราบอกกันแหละ
วัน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 ไอ้แล้วก็ก่อนดิก่อนก่อนที่วันที่หนึ่งอ่ะ
ก่อนถึงวันที่หนึ่ง
เขาก็เลยคิดว่าตรงนั้นเนี่ย
ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์ และที่ดูแลมาสามปีอ่ะ ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย
โอ้ยของอาจารย์ก็เป็นอย่างนั้น
อ่ะ
ผมวางแผนการตลาดให้
ครับ
เตรียมไว้อย่างดี
ครับ
พอถึงดาวก่อนย้ายสินแสมาดู
อ่า
ย้ายโต๊ะนิดเดียว
อ่า
สำเร็จเลย
อ่าเห็นไหมครับ
แผนการตลาดทั้งหมดไม่ได้มีค่าอะไร
ครับนี่เห็นไหมเขา
อ่านะ
อ่าบอกว่าสินแสนี่เป็นผู้นำ
เป็นผู้นำ
อ่าเป็นผู้นำจิตวิญญาณทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น
แล้วก็เรียกผมให้ไปหาสินแสด้วย
อ่า <laughs> นี่เห็นไหมฮะคนเราเป็นอย่างนี้นะฮะอ่าอ่า
อ่า เป็นอย่างนั้นไปจริงๆแล้วดาวเดินครับ
อ่า
นะท่านผู้ชมครับเรื่องจริงๆอ่ะอะไรก็แก้ไม่ได้
อ่า
รอดาวเดินอย่างเดียว
ถูกต้องนะครับอ่า
นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยได้ นะ
คือดาวเวลาเสีย
แต่ต้องให้ดาวเดิน
เวลาดาวเสียเนี่ย ถามว่าเรา เราเราหนีได้ไหมเราหนีไม่ได้แต่เราอะไรได้เราหลีกได
หนีไม่ออก เราหลีกได้เราหลีกได้ดังนั้นการมาดูดวงเนี่ย
้นี่เราหลีกได้
ไม่ได้ดูให้คุณหนี
อ่า
แต่ดูให้คุณหลีก
อ่า
ดาวมีตั้งสิบดวง
ครับ
แล้วในนวางยังมีอีกสิบสิบดวง
ครับ
ทางออกมีแน่ๆ
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่า
คุณต้องรู้จัก
ต้อง
timing
ต้องรู้จักใช้มันแต่ต้องจังหวะจังหวะโอกาสอ่า
อ่ารู้จัก timing อ่า มีรอง ผู้บัญชาการอยู่คนหนึ่ง
ฮะ
เขาเป็นหมอดูเหมือนกัน
ครับโอ้อย่างนี้คุยง่ายดิ
อ่าอ่า เป็นเป็นรองเหมือนกันปัจจุบันนี่ อยู่ที่สมุทรปราการ
ครับ
นะครับคนละรองกันนะไม่มีสองรองนะมีสองรองอีกรองหนึ่งเนี่ยอ่า
<laughs>
ให้คุณให้เราให้ประโยชน์ทุกอย่างแต่ว่าหักหลังเราอะไรแค่ไม่เป็นไรเอาคนพูดที่แง่คนที่ดี
เอาคนดีเราเราคบกับคนดี
เอาคนดี เราคบกับคนดี
ครับ
เขาบอกว่าผมนี่เรื่องเกี่ยวกับ timing นี่เบอร์หนึ่งประเทศไทยนะอาจารย์บอย
อ่า
ว่าเรื่องเกี่ยวกับ timing ก็คืออย่างเงี้ยที่บอกอ่ะ
ก็คือที่เราบอกนี่แหละยี่สิบเก้านะ
อ่ะ อ่า
สี่นะอ่า
อ่า
เราบอกไว้แบบนี้จะได้ไม่โดนคนอื่นหลอก
อ่า ถูกต้อง
นะฮะ
นี่ timing คืออะไร เห็นไหม
ยี่สิบเก้า
นี่วันที่วันที่ยี่สิบเก้านี่วันนี้ก่อนอาจารย์บอยเข้านี่ก่อน
อ่าวันวันอ่าวันที่วันที่สิบก่อน
วันที่สิบ วันที่สิบเนี่ย
ครับ
เป็นต้นไปเนี่ย คุณลองดูสิว่าคุณดีจริงไหม
อืม
อ่านี่ลองดูว่าคุณดีจริงไหม
ครับ
นะครับ ก็ดีไปจนถึงวันที่ยี่สิบเก้า
ครับ
นะครับอันนี้ดีจนถึงยี่สิบเก้าเวลาวันที่ยี่สิบเก้าแล้วเนี่ยคุณจะเกิดอุปสรรคเกิดปัญหาบ้าง
มันต้องมีมันต้องมีอ่า
นะจะเกิดอุปสรรคเกิดปัญหาบ้าง นะการเกิดอุปสรรคเกิดปัญหาตัวเนี้ยดีไม่ดีเนี่ยการเกิดอุปสรรคปัญหาทำให้คุณเนี่ยได้ดีจากปัญหาก็ได้
ครับเพราะดาวอาทิตย์มันลงมาตรงนี้
อ่า อ่า
อ่าต้องได้ดีจากปัญหา
ได้ดีจากปัญหาก็ได้ทำไมที่ได้ดีจากปัญหาเพราะคุณอยู่ คุณได้คู่อสีติธาตุแล้วดาวพระศุกร์ตัวเนี้ยที่ได้คุณชาติเนี่ยมันไปเล็งกับดาวพฤหัส
อาศีติธาตุ ครับ
เป็นคู่โชคคู่สงเคราะห์
ครับ
มันคุณอยู่ในปัญหาปัญหาที่คุณมีอ่ะมันมีคนช่วยไง
อ๋อ
นี่เขาเรียกคู่สีติธาตุเป็นอย่างนี้
คู่อสิติธาตุมีคนมาช่วย
ครับ ส่วนเรื่องเกี่ยวกับการเงิน
นะ การเงินเป็นยังไงครับอาจารย์
วันที่สองคุณเสียหายเรื่องการเงินแน่
สิบเจ็ดกลับมาดี
อ่าวันที่สิบเจ็ดคุณดีเรื่องการเงิน
อ่า
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการเงินนะคุณมีดาวอังคารตัวนี้มาอยู่เนี่ย
วันวันที่ยี่สิบ
นะ คุณจะต้องมีค่าใช้จ่าย
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับช่าง นะครับมีค่าใช้จ่ายเรื่องเกี่ยวกับช่างนะครับ
อืม
อ่า
ซ่อมบ้านไหม
อ่าต้องซ่อมดิ
อ่า
ก็ต้องใช้ช่างอะอะไรที่ใช้ช่างอะครับอ่านี่ใช้ช่าง
ต้องใช้ช่างอ่า
ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับคู่
ครับ
นะฮะ
คู่ไปอยู่วินาศเนี่ยเป็นยังไง
อ่า อ่า คู่อยู่วินาศเหรอ
อ่าก็
ใครบอกคุณ
นี่ไงคู่อยู่วินาศ
อ๋อคู่วินาศนี่กำลังอ่านเหมือนที่อ่านราศีนี้อยู่เนี่ยหลงอะเริ่มหลงอะ
ไม่นี่นี่ เริ่มหลงแล้วนี่อันนี้เรื่องการเงินนะ
เริ่มหลงอะ อ่า
คู่อยู่วินาศ
คู่อยู่วินาศ การที่คู่อยู่วินาศเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรเขาเรียกว่าคู่ผลักดันเบื้องหลัง
ผมอะ
อ่า
ประสบการณ์เรื่องนี้ทายมาเยอะ
อ่า อ่า
คู่อยู่ข้างหลังเนี่ย
อ่าผลักดันไง
กลายเป็นคนที่ทำให้เราอะตื่นตัว
อ่า
อยากจะทำไอ้นู่นทำไอ้นี่เพราะว่าอยากให้คู่สบาย
อ่า อ่า
เราก็เรียกว่าได้คู่ผลักดัน
ผลักดันเบื้องหลังนะครับได้ผู้ใหญ่ผลักดันเบื้องหลังได้คู่ผลักดันเบื้องหลังเขาเรียกอะไรรู้ไหมเจ๊ดัน
ครับ โอ้โหนี่ เจดันนะ
อ่าเจ๊ดันนี่
แม่ยกแม่ยกอ่านะ
อ่าไม่ยก นี่เจ๊ดันนี่นะฮะ
เนี่ยเจดันตัวจริง
อ่า แล้วก็
แล้วนี่อาจารย์อย่าลืมตรงนี้
อ่า แล้วไอ้ไอ้ทีเนี้ยเจ๊
ปทุมเกณฑ์
อ่าไอ้ไอ้ไอ้เจ๊เจ๊ดันเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ทีเนี้ยดาวพระดาวคู่ตัวนี้มันเป็นภพลาภะ
ครับ
เมื่ออยู่ในภพลาภะก็เป็นไงมีจันทร์เพ็ญด้วย
ครับ
คู่เนี่ยทำให้เกิดลาภได้
อ๋อคู่จะทำให้เกิดลาภ
นะนะครับ ทำให้เกิดลาภได้เพราะอะไรเพราะพระหัตถ์ที่กูบอกตรงเนี้ยมันในกระสอบมันเกิดการเปลี่ยนแปลง
มัน มันเล็ง อ่า
นะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ดังนั้นการไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ยไม่ใช่ไปให้คนพิการซื้อให้นะ
อ่า
ไม่ใช่ให้เด็กหยิบ
อ่า
ต้องให้คู่นี่แหละหยิบ
ถูกต้อง
อ่า
ยกเว้นวันเดียว
วันที่หนึ่งวันที่สองตุลาคม
วันที่สองที่ไม่สมควรจะไปกับคู่
ไม่ควรไปกับคู่
นี่แค่นั้นเองนะครับอันนี้เรื่องคู่นะฮะนี่
ฮะ
เรื่องการงานกับดาวคู่อันเดียวกัน
ครับ
เห็นไหมวันที่คุณจะประสบความสำเร็จการงานเนี่ย มันก็บอกเลย
ฮะ
ตั้งแต่วันที่สี่
สี่เป็นต้นไป
สี่เป็นต้นไปคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องเกี่ยวกับการงาน
วันที่ยี่สิบเจ็ด
อ่า เวลาวันที่ยี่สิบเจ็ดปุ๊บ
อังคารเป็นสาม
อ่าไอไอดาวคู่เนี่ย พลัดเป็นสาม
เอาพฤหัสเป็นสาม
เอ่อไอดาวคู่ครองกับดาวการงานไอถอยหลังยกเข้าราศีสิงห์
ครับ
ราศีเจ้าป่า เล็งกับพระเสาร์
ฮะ
เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ
เรื่องการงาน
อ่านะครับเรื่องการงานเรื่องคู่
อ่าเรื่องการงานนะเรื่องการงานเรื่องคู่
ว่านี่เกิดการเปลี่ยนแปลงดูส่วนด้วย
โอ้โห
ดูส่วนด้วย
นะฮะ
นะฮะ
หุ้นส่วนด้วยนะหุ้นส่วนจะทำการเปลี่ยนแปลงเรื่องใหญ่ละ
อ่า ครับ
นะครับ
นะฮะ
อ้าว
อ่ะจบ
ครบถ้วนนะครับมิถุนครั้งนี้เราดูให้
ครับ
เยอะเลยนะเพราะ
อ้าว เดี๋ยวคุณดูคลิปดิ
เพราะดาวมันเดิน
อ่ะแล้วคุณดูคลิปดิ
นะฮะแต่ว่ารอบที่แล้วเนี่ย
อ่า
ดาวมันไม่ขยับอะไรเลยนะ
บางทีด่าไม่ดีแต่เขาก็ไม่อยากถ่ายคุณ
กลัวคุณเสียกำลังใจเอ
อ่ามันก็เข้าใจตรงนี้ด้วย
อ นะฮะ
อ่า
พระที่เป็นแก้วด้วยนะครับ นะครับเป็นพระแก้วพระแก้วเนี่ยเราก็เป็นเนื้อแก้วแท้ๆนะครับ ทำมาจากเยอรมัน นะครับเพื่อเป็นการ ทั้งเทิดพระเกียรตินะครับทั้งเผยแพร่ นะพระบารมีของหลวงพ่อโสธรนะครับ ครับ แก้วก็มีหลายสีนะครับเป็นสีประจำวันเกิดเลยนะครับอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นี่คือสีส้มนะครับเป็นพระประจำวัน พฤหัสซึ่ง หลวงพ่อโสธรเนี่ยก็เป็นพระปางสมาธิเป็นพระประจำวันพฤหัสนะครับแต่ก็มีสีชมพูครับสำหรับคนเกิดวันอังคาร นะฮะแก้วห้านิ้วนะครับสีเขียวนะครับแก้วห้านิ้วสีเขียว คนเกิดวันพุธเขียวเหนียวซับใช่ไหมที่เขาพูดพูดกัน นะครับมีวันจันทร์ด้วยสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับเป็นสามกษัตริย์นะครับสิบสองนิ้ว นะครับเป็นเนื้อ เนื้อองค์พระเนี่ยหล่อด้วยทองแดงทั้งองค์ นะครับแล้วส่วนฐานเนี่ยก็เป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็ติดตา นะฮะของตำรวจนะครับอยู่ข้างหลังเนี่ยเราจะยกให้ดูยังไงดี ตรงนี้หนักมากเลย นะฮะ กล้องเห็นไหมฮะ อ่าเป็นสีเงินนะครับเป็นสีเงิน นะครับนี่ก็สิบสองนิ้วก็ทำไม่เยอะเลยนะครับรุ่นนี้ทำไม่เยอะ จากนั้นก็จะมี เป็นนี่ไม่ใช่หยกนะฮะเนี่ยเป็นทองเหลืองนะครับทำสี นะครับเป็นสีสนิมเขียวทำให้ดูเหมือนหยกเลยนะครับเป็นสองขอบนะครับ ใบหน้าก็งดงามมากนะครับมีทั้ง สิบสองนิ้วนะครับ องค์นี้ก็เป็นเก้านิ้ว นะครับแล้วก็จะมีห้านิ้ว นะฮะองค์นี้องค์นี้พิเศษมากครับองค์นี้เป็นเนื้อเงิน นะครับเป็นเนื้อเงิน หล่อด้วยเงิน ขึ้นมาทั้งองค์ นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเหรียญนะครับเหรียญก็จะทำได้หลายแบบครับ ก็จะมีทั้งเหรียญ ย้อนยุคนะครับเป็นเหรียญอาร์มนะฮะ นะครับเป็นเหรียญอาร์มมีเหรียญสามเหลี่ยมนะครับ สามสามเหลี่ยมสองหน้า นะครับมีเสมานะครับสำหรับผู้หญิงนะฮะเสมาเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีเหรียญมังกรนะฮะเพราะว่าปีนี้เป็นปีมังกรนะครับก็จะ ก็จะใส่รูปมังกรลงไปด้วยนะครับก็ในนี้ก็จะมีทุกเนื้อเลยมีทั้งทองคำเนื้อเงินเนื้อเงินหน้ากากทองเนื้อเงินลงยานะฮะเนื้อทองทิพย์นะฮะเนื้อทอง ทองแดงนะครับพิงโกเนี่ยนะครับนะฮะก็จะมีให้ให้ ผู้ที่สนใจนะครับจะเข้ามาร่วมบูชาก็สามารถเช่าวัตถุมงคลไปบูชาได้ นะครับ